สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีตุลทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้นะ ทางด้านไพ่ทาโร่นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้กันบ้างนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ มีไพ่ Major Arcana มาใบแรกนะคะ เป็น The High Priestess นะคะ ใบที่สองเป็น The Sun และใบที่สามเป็น The Empress นั่นเองนะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆ ข่าวดีนะคะ โดยเฉพาะโชคดีนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะ ท่านไหนอยากจะตั้งครรภ์ในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีบุตรได้สูงนะคะ เป็นเดือนที่เริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ มากขึ้นกว่าเดิมนะ ชาวลัคนาและราศีตุลคะ หลายๆอย่างโชคดีของคุณกำลังจะมาแล้วนะคะ แต่อีกอย่างนะที่คุณจะต้องระวังคือเรื่องระมัดระวังอารมณ์เกี่ยวกับตัวของคุณเองนะคะ ความที่เป็น High Priestess เนี่ยบางทีคุณจะมีการเก็บอารมณ์นะ เก็บความรู้สึกหลายๆอย่างเอาไว้เองโดยที่ไม่ได้บอกคนอื่นแล้ว ตัวเองนะคะ มาทำให้ตัวเองรู้สึก ไม่ดีเอง เลยทำให้แบบมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้นะคะ เพราะว่าอยู่ๆคุณก็คิดไปเองก่อน แล้วไม่บอกเขา เขาก็อ่านใจคุณไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเกิดปัญหาในตรงนี้นะคะ และในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาและราศีตุล สิ่งที่จะบอกคุณคือจิตสัมผัสคุณแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสัมผัสที่หกของคุณเนี่ย ถ้าคุณคิดอะไรนะคะ คุณจะได้รับในเรื่องนั้น สมปรารถนาได้ไวกว่าผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้นะ แนะนำให้คิดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเอาไว้นะคะ แล้วมันจะเป็นจริงตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะ ในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไพ่แทนตัวคุณในเดือนนี้เป็น Knight of Pentacles นะคะ ก็จะบอกได้ว่าในเดือนมีนาคมนี้นะ งานของคุณเยอะมากๆนะคะ คุณทำงานได้หาเงินได้เยอะ แล้วในเดือนนี้นะ มีไพ่เหรียญมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ใบแรกนะคะ เป็น King of Pentacles แทนตัวคุณนะ ใบที่สองจะเป็น Page of Pentacles ใบที่สาม Four of Pentacles ใบที่สี่ Nine of Pentacles นะคะ นี่สี่ใบก็เป็นแต่เหรียญเหรียญเหรียญเนาะ ในจากสิบใบ ใบที่ห้าเนี่ย ยังเป็น Eight of Pentacles แล้วใบที่หกก็จะเป็น Two of Pentacles ด้วยนะ เท่ากับว่าในเดือนนี้เห็นไหมหกใบนะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการเงินเข้ามาเยอะมากๆ ในเดือนนี้ก็ต้องบอกได้ว่าชาวลัคนาและราศีตุล งานของคุณนะคะ สร้างรายได้ให้คุณมากมายมหาศาลนะ และบอกได้ว่าถ้าเกิดท่านไหนทำงานเสริมขึ้นมานะคะ รายได้ของคุณจะมาเป็นกอบเป็นกำแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการหมุนเงินเอาไว้ด้วยนะคะ ในหลาย ๆ อย่างในเดือนนี้คุณต้องมีความยืดหยุ่นนะ งานเนี่ยบอกได้เลยว่าท่านไหนที่หางานอยู่คุณจะมีโอกาสได้งานใหม่ในเดือนนี้นะคะ และเป็นงานที่ตอบผลตอบแทนดีในสิ่งที่คุณต้องการด้วยนะ สร้างรายได้ให้คุณอย่างมั่นคงด้วยความเป็นเก้าเหรียญนะคะสี่เหรียญมาในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องการงานต้องระมัดระวังเรื่องความรอบคอบนะ ให้มากขึ้นนะคะทำอะไรต้องมีความระมัดระวังมีขอบเขตให้ดีนะคะ อย่าเผลอแบบรีบๆทำรีบๆจบ เพราะความที่เป็น Knight of Pentacles อ่ะคุณจะมุ่งมั่นในเรื่องงานจนลืมความรอบคอบหรือการทำช้าๆมากเกินไปนะคะ ต้องมีการเรียนรู้พัฒนาความสามารถของตัวเองขึ้นมาใหม่ด้วยนะ แต่การลงไปเรียนรู้พัฒนาความสามารถของคุณเนี่ยคุณอาจจะไปเข้าสัมมนานะคะ หรือลงคลาสเรียนใหม่เพิ่มนะ แล้วมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องใช้เงินนะไพ่เลยบอกว่างานในครั้งนี้นะคะ แนะนำว่าให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็เก็บเงินให้ดีนะคะ คิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงเรียนอะไรเนาะพอทำมากไปหรือหรือมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างมากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้การเงินของคุณมีปัญหาได้นะคะ ความที่มี The Sun มานะ ก็บอกได้เลยว่าในเดือนนี้คุณจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง ๆ หรอกนะคะ หากท่านไหนอยากจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะในเดือนนี้นะคะ มีความสุขสบายใจของคุณมามากขึ้นนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้มีความรอบคอบเอาไว้ด้วยนะ ต่อมานะคะในเรื่องการเงินของชาวลัคนาและราศีตุลนะ ในเดือนนี้ก็บอกได้ว่าเงินของคุณดีนะคะ มีโอกาสนะ ที่จะมีโชคมีลาภลอยนะคะหนึ่งเหรียญมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาแล้วยังมี The Sun มาด้วยนะ มี Empress มาอีกนะคะ ก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้ของคุณเป็นเดือนที่โชคดีมากๆนะ ชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ เงินดีงานดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเก็บให้ดีๆด้วยนะคะ อย่างที่บอกมีสี่เหรียญมายังไงต้องระมัดระวังและรอบคอบเรื่องการเงินนะคะ ยังไม่แนะนำให้ลงทุนทำอะไรเพิ่มนะ ในเดือนนี้ต้องระมัดระวังการใช้เงินตามใจของคุณนะ ที่จะทำให้นะคะ คุณมีปัญหาทางการเงินได้นะคะ หากทำกิจการอะไรหรือไปลงทุนในเรื่องอะไรก็ตาม อย่าขี้เกียจนะ อย่าขี้เกียจนะคะ หรือเดือนนี้มีแม่นะคะ มีคนที่คุณรักนะ เป็นอุปสรรคในการใช้เงินทำให้คุณต้องมาหารายได้หมุนเสริมเพิ่มนะคะ อาจจะเป็นลูกของคุณ เป็นครอบครัวคุณนะคะ คุณภรรยา คุณแม่นะคะ คนที่คุณเคารพรักและนับถือนะ ก็เลยทำให้การเงินของคุณในเดือนนี้มีปัญหาได้นะคะ และอีกอย่าง อย่างที่บอกว่าบางท่านท่านไหนที่อยากจะมีบุตรก็เดือนนี้มีโอกาสมีบุตรได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นการมีค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็เพื่อที่จะดูแลบำรุงรักษาครรภ์ของคุณนะคะ และสุขภาพของคุณด้วยนั่นเองนะ แม้กระทั่งเอาไปใช้ในการพัฒนา อ่าเรียกว่าอะไรไม่ใช่พัฒนาสิต้องบอกว่าในการทำการผสมเทียมนะคะไข่นะคะทำกิฟต์ทำเด็กหลอดแก้วต่างๆด้วยด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้นี่เรื่องการเงินก็ต้องระมัดระวังให้ดีเลยทีเดียวนะคะในเดือนนี้ไพ่เลยบอกว่านอกจากเก็บเงินแล้วเนี่ยต้องใช้อะไรด้วยความสบายสบายรอบคอบนะอย่าหุนหันพลันแล่นในการใช้นะคะเพราะในเดือนนี้คุณมีความรู้สึกว่าเงินคุณจะเหลือเยอะ นะพอเงินคุณเหลือเยอะเนี่ยคุณก็เลยใช้แบบ เนี่ยเห็นไหมเต็มที่เต็ม steam นะคะเก้าเหรียญนะแล้วยังมีความเป็น Empress ด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณซื้อทีคุณจะซื้อของราคาจัดหนักจัดเต็มครบเซตมาเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ก็ขอให้เรามาระวังให้ดีแล้วกันเนาะในเดือนนี้ถ้าท่านไหนนะคะชาวลัคนาและราศีตุลคุณอยากจะมูนะหนึ่งแนะนำนะคะให้บูชานะคะพระแม่ธรณีนะคะหรือ องค์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ ก็บอกได้เลยว่าในเดือนนี้นะคะหมั่นกรวดน้ำด้วยนะแล้วก็จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะคะ ไหว้ดาวนพเคราะห์ ดาวอาทิตย์นะคะเพื่อส่งเสริมให้คุณมี ความมุ่งมั่นขยันขันแข็งนะคะให้มากขึ้นเนาะไม่มีความรู้สึกว่าท้อถอยนะคะหรือมีความขี้เกียจผัดวันประกันพรุ่งขึ้นมานะคะและสามบูชาพระแม่โพสพหรือพระแม่รัศมีนะจะช่วยเสริมให้นะคะรายได้ของคุณนะคะโชคลาภเรื่องความรักต่างๆสุขภาพต่างๆของคุณดีและแข็งแรงนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วก็นอกนี้ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะคะมีอีกอย่างที่ในเรื่อง เกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะก็คือน้ำหนักของคุณที่มันจะเพิ่มขึ้นจากการที่คุณนะขยันทดลองนะไปเที่ยวไปท่องเที่ยวไปชิมอาหารต่างๆมีอะไรน่าสนใจคุณลงไปหมดนะเนี่ยความที่มันมีสองเหรียญมามันต้องมีการปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นนะคะพฤติกรรมบางอย่างของคุณให้มันดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินนะคะ เรื่องความรักก็ด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นแล้วระวังนะคะไม่งั้นแล้วคุณจะปวดหัวจริงๆนะมันจะส่งผลต่อเดือนหน้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ระมัดระวังให้ดีเนาะ ในการจัดบ้านก็ที่ดูแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะยกเว้นน้ำรั่วนะหรือกลางบ้านนะคะมีความอับของอากาศเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็เปิดนะคะเปิดให้อากาศระบายถ่ายเทมากกว่านี้หน่อยนะคะเพื่อที่จะทำให้บ้านไม่อุดอู้นะแล้วก็ มี การถ่ายเทพลังงานเก่ากับพลังงานใหม่ หมุนเวียนกันไปนะคะเสริมพลังงานของคุณให้ดีในบ้านนั่นเอง เนาะ อ่ะต่อมาในเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกอย่างแรกคือน้ำหนักนะคะที่เพิ่มขึ้นนะสองคือนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับระบบน้ำระบบเลือดต่างๆนะคะและฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเพศผู้หญิงโดยเฉพาะท่านผู้หญิงเนี่ยก็จะระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบประจำเดือนระบบ เกี่ยวกับ การสืบพันธุ์ต่างๆนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะ เพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าท่านไหนอยากจะตั้งครรภ์คุณก็จะมีโอกาสที่จะไป ดูแลในเรื่องทางนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะคะ สายตานะคะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับการแพ้แสงเอาไว้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่จะต้องเจอแสงจ้าๆ หรือออกเดินทางตอนกลางคืนก็ขอให้มีการปรับระมัดระวังนะ เรื่องเกี่ยวกับระบบสายตาทนุถนอมเอาไว้หน่อยนะคะ ก็จะช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนได้นะ แม้กระทั่งการกินอาหารของหวานของมันต่างๆนะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายหน่อยนะ ชาวลัคนาและราศีตุลในเดือนนี้นะคะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าที่ควร แต่ activity การออกนอกบ้านค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะ ในเดือนนี้เรื่องเกี่ยวกับความรักของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ ค่อนข้างเป็นเดือนที่โชคดีนะ มี ผู้คนนะคะ พบเจอผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ผูกสัมพันธ์นะของชาวลัคนาและราศีตุลที่เป็นท่านที่โสดนะคะ ก็ขอให้ดูให้ดีๆนะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะ และบางท่านบางคนที่เข้ามาเนี่ยก็บอกได้ว่าเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย ไม่อาจเปิดเผยได้นั่นเองนะคะ ตัวคุณเองนะชาวลัคนาและราศีตุลคุณก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะมุ่งมั่นในการทำงานสร้างรายได้ของคุณมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยนะคะ ยังไม่ได้เริ่มที่จะเปิดใจนะ ที่จะ ตัดสินใจตกลงปรงใจคบกับใครให้มากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยยังอยู่ในการที่ตัดสินใจมากกว่านะคะ ยังโลเลยังลังเลอยู่ว่าจะเลือกใครดีก็ขอให้คุยคุยกันไปก่อนเนาะ ค่อยๆดูกันไปนะคะ ไม่เสียหายนะ เพราะเดี๋ยวคุณก็จะเจออีกนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็อย่างที่บอกแต่ต้นนะคะ ว่าขอให้ดูให้ดีๆแล้วกันนะ ของคนโสดด้วยนะ ว่า เขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือยังนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย คุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะตัดสินใจขนาดนั้นนะ แล้วก็คนโสดกับคนที่มี คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกคุณคือระวังการหลงเชื่อคนง่ายนะคะ ว่าคนที่เขาเข้ามาบอกว่าเขาโสดเขาไม่มีแฟนนะ หรือกำลังจะเลิกกับแฟนแล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อใจเขาเนี่ย อย่าไปเชื่อนะ แม่หมอบอกไว้ก่อนนะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะถูกเขา หลอกได้นะ แม่หมอไม่อยากให้คุณเจอคนไม่ดีนะคะ แล้วจะอยู่ดีๆกลายไปเป็นมือที่สามของใครนะคะ ขอให้อยู่โสดสวยๆอย่างนี้ไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะ ดีกว่าไปพบเจอคนที่เขาหลอกลวงคุณนะคะ ต่อมานะคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ มีเรื่องราวนะ ที่จะวางแผนนะคะ ออกเดินทางนะ ไปทำกิจกรรม activity ร่วมกันเยอะมากมายนะคะ มีความที่เป็น The Sun มาเนี่ย บอกได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ย ออกเดินทางไปด้วยกัน นะคะ เยอะมากนะ หรือบางท่านนะคะ ออกไปคนเดียวนะ แฟนคุณไม่ได้ออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนก็ได้ด้วยเช่นกันนะ แต่การออกจากบ้านครั้งหนึ่งของคุณทั้งสองคนนะคะ ต่างคนต่างก็จัดหนักจัดเต็มนะ ในการใช้ชีวิตมากๆนะคะ เพื่อเติมเต็มความสุข ซึ่งกันและกัน เพราะนานๆบางท่านก็ อาจจะเพิ่งได้เจอกันนะคะ หรือนานๆจะได้ออกไปเที่ยวด้วยกันแบบเต็มที่โดยที่สบายอกสบายใจแบบนี้นั่นเองนะคะ ในหลายๆอย่างอย่างที่บอกว่า คุณจะมีโอกาสที่มีบุตรสูงนะคะ ท่านใดที่กำลังมีเป็นแฟนกันอยู่นะ ก็บอกได้ว่าในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะ ไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานนะคะ ดีใจกับคุณด้วยนะ ชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ ในหลายๆอย่างก็ แม่หมอก็ขอให้มีความรักนะคะ ที่มั่นคงยั่งยืนและ อยู่ช่วยเหลือช่วยกูลกันเป็นกัลยาณมิตรตราบจน ชีวิต แยกจากกันแล้วกันเนาะก็ ขอให้ทำและดูแลกันและกันให้เต็มที่นะคะ ทั้งคนที่กำลังจะเป็น คู่บ่าวสาวคู่ใหม่นะคะ หรือกำลังเป็นแฟนกันอยู่และคนที่เป็นสามีภรรยากันแล้วก็ตามนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้นะ Life Purpose นะคะ นางฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณตั้งเป้าหมายในชีวิตในเรื่องอะไร นะคะ ใบแรกนะคะ อ่า Protect นะคะ ท่านบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยคอยช่วยเหลือและ support สนับสนุนคุณอยู่ในเบื้องหลังนะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะเปลี่ยนแปลงงานสิ่งต่างๆที่คุณตัดสินใจเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะคะ และใบต่อมาก็คือ Strength นะ ต้องมีความมุ่งมั่นกล้าหาญนะคะ และอดทนนะ ในการที่จะเดินต่อไปข้างหน้าตามเป้าหมายที่คุณได้วางเอาไว้นะคะ และ ใบสุดท้ายนะคะ Environmentalist นะคะ นางฟ้าแห่ง อ่า สิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ย บอกได้เลยว่าผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยจะหล่อหลอมให้ตัวคุณ ออกมาเป็นคนแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เลือกอยู่ ในสภาวะสังคมนะ สภาพแวดล้อมที่ดีนะ แล้วสิ่งดีๆต่างๆจะตามมาหาคุณนะคะ ถ้าตรงไหนที่อยู่แล้วรู้สึกเป็นการ toxic หรือเป็นมลภาวะ ความเป็นพิษกับคุณค่อนข้างที่จะสูงเนี่ย แม่หมอก็แนะนำว่า ให้คุณน่ะ เปลี่ยนแปลงนะคะ คุณเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนั้นไม่ได้นะคะ แต่คุณน่ะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแนวความคิดการใช้ชีวิตต่างๆ หรือย้ายออกมาได้นะคะ ใบต่อมานะคะ อ่า เรามาดูกันว่า Archangel Raphael ต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีตุลในเดือนนี้กันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ Improving Healthy นะคะ ดูแลสุขภาพของคุณให้ดีนะ ต้องมีการดูแลปรับปรุงสุขภาพแล้วนะคะ เพราะว่า หลายๆอย่างเนี่ยมันจะมีผลกับเรื่องสุขภาพของคุณนะ activity ใน เดือนนี้นะคะ แล้วก็ ในเดือนนี้เนี่ยก็ขอให้นะคะ ดูผลลัพธ์ต่างๆให้ดีด้วยนะ คิดถึงผลลัพธ์ที่ตามมาผลที่ออกมานะคะ แล้วยอมรับมันแล้วก็ดูแลมันให้ดีนะ ปรับปรุงให้ดีนะคะ ใบต่อมานะ meditation นะคะ หมั่นนั่งฝึกสมาธิ มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่เดินหลงทาง นะ ตัดสินใจได้อย่างกล้าหาญแน่วแน่เนาะ และ ใบสุดท้ายนะคะ detoxification นะคะ อะไรที่เป็นมลพิษมลภาวะต่างๆกับคุณเนี่ยต้องหมั่นนะ ล้างกำจัดสารพิษออกไปนะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยกำจัดออกไปนะคะ เพื่อที่จะได้รับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ พลังงานใหม่ดีๆ กลับเข้ามานะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำการดีท็อกตัวเองออกไปนะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะ ขอให้เดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ มีความสุขมากๆนะ มีสติในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆให้ดีนะคะ มีความเข้มแข็ง มีความกล้าหาญจนกว่าจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ